สวัสดีครับเรียนครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอเกือบรองสุดท้ายนะครับ เพราะว่าวันนี้วันคืนวันอังคารแล้วนะครับ ที่กำลังจะทำวิดีโอไปนะครับ ก็หนาวหน่อยนะครับ ก็ชอบทำตอนกลางคืน ตอนเช้าพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ไม่ต้องตื่นเช้านะครับนักเรียนก็จะได้ไม่ต้องมาทนกับอากาศหนาวนะครับ ก็ทำคลิปมาเรียนมีเวลาว่างตอนไหนก็ศึกษาเอานะครับ น่าจะเป็นอาจจะสุดท้ายจริงแหละนะครับ เพราะว่าภาวนาว่าสัปดาห์หน้าเราน่าจะได้เรียน onsite ที่โรงเรียนกันสักทีหนึ่งนะครับ เรามาดูต่อเลยนะครับ เรื่องของการกระจายสัมบูรณ์นะครับมาเอาละนะครับ ไปดูเลยการกระจายสัมบูรณ์ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวนะครับ ก็คือพิสัยนะครับ โดยใช้วิธีการก็คือเอาค่ามากลบด้วยค่าน้อยนะครับ ส่วนเบนคอไท คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ส่วนสอง ส่วนเบนเฉลี่ยนะครับ วุ่นวาย เพราะว่าใช้ทุกตัวนะครับ ส่วนมาตรฐานนะครับ อันนี้ใช้กับกลุ่มตัวอย่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะ n ลบหนึ่งเนี่ยแสดงว่านี่คือใช้กับพวกที่เป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับ กลุ่มตัวอย่าง ซึ่งโอเคก็เหมือนข้อ สามสิบแปด นะครับ แต่ปรากฏว่าวิดีโอที่แล้วเนี่ยครูเฉลยข้อ สามสิบแปด แล้วให้เรียนไปทำข้อ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง ว่าด้วยเรื่องอะไร อ่า สามสิบเก้าจุดหนึ่ง ว่าด้วยเรื่องของการกระจายสัมพัทธ์นะครับว้ายังไงนี่ยังไงทำไมมันแปลกๆงี้ อ้าว การกระจายสัมพัทธ์นะครับ นี่เลยนะ การกระจายสัมพัทธ์ก็จะมีคำว่าสัมประสิทธิ์ของพิสัยเข้ามาเกี่ยวข้อง สัมประสิทธิ์เข้ามาข้างหน้านะครับ สัมประสิทธิ์ของพิสัย เอาค่ามากลบค่าน้อย ส่วนค่ามากบวกค่าน้อย เอาตัวน้อยตั้งหารด้วยค่ามาก คำตอบต้องน้อยกว่าหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดกว่าๆแน่นอนนะครับ เอาค่ามากลบด้วยค่าน้อย เอาค่ามากบวกด้วยค่าน้อย ข้างบนได้น้อย ข้างล่างได้มาก เขาได้คำตอบน้อยกว่าหนึ่งนะครับ แสดงว่าทุกคำตอบน้อยกว่าหนึ่งหมดเลยนะครับ ทั้งสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงคอไทสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย และสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ สัญลักษณ์ในการเขียนนะครับ ตัวนี้ใช้ตัวย่อว่า ซี อาร์ นะครับ coefficient of range นะครับ ซี คิว ดี coefficient of quartile deviation นะครับ ซี เอ็ม ดี นะครับ coefficient of mean deviation และก็ ซี วี สัมประสิทธิ์การแปรผัน เราจะไม่นิยมเขียนว่าสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เราใช้คำว่าสัมประสิทธิ์การแปรผัน จากที่ครูอธิบายเนี่ยนะครับ เราจะเกิดค่าที่เราจะต้องรู้จักทั้งหมดอยู่ สี่ บวกอีก สี่ อืม เป็น แปด ตัวนะครับ สี่ บวกอีก สี่ เป็น แปด ตัวนะครับ ก็คือตั้งแต่การสมบูรณ์ สี่ ตัวนะครับ สัมพัทธ์อีก สี่ ตัว เป็น แปด ตัวนะครับ ยังมีอีกหนึ่งตัวที่จะช่วยในการคำนวณให้ง่ายขึ้นก็คือความแปรปรวนนะครับ ความแปรปรวนได้มาจาก เอส ดี ยกกำลังสองนะครับ เอส ดี ไปยกกำลังสองได้เป็นความแปรปรวน เพราะว่าบางคนกลัวการถอดรากที่สอง นะ ดังนั้นถ้าโจทย์ข้อนี้ถามว่าข้อใดเป็นการกระจายนะครับ ข้อใดคือการวัดการกระจายตอบ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหนึ่งใน หนึ่งในสี่ของการกระจายสมบูรณ์นะครับ สัมประสิทธิ์การแปรผันหนึ่งในสี่ นะครับอ่าดูหนึ่งในสี่ของ ส่วนเบี่ยงเบน ไอ้สัมประสิทธิ์การในในในสัมประสิทธิ์ การกระจายหรือว่าการกระจายสัมพัทธ์อันเดียวกันนะครับทำไมถึงเรียกว่าสัมประสิทธิ์การกระจายเพราะว่ามันมีสัมประสิทธิ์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 หมดจึงเรียกว่าสัมประสิทธิ์การกระจายก็ได้นะครับ สัมประสิทธิ์การแปรผันเป็นหนึ่งในสี่ความแปรปรวนเป็นกำลังสองของ เอส ดี นั่นแสดงว่าทุกข้อนี่แหละเราเรียกว่าค่าการกระจายทั้งหมดเลย นะครับนะ จากข้อสามสิบแปดนะครับที่เราทำมานะครับพิสัยเป็นเก้านะครับ คิว ดี อะไรก็ไล่มาให้หมดเรียบร้อยนะครับก็เลยให้สั่งไปหาว่าการกระจายสัมพัทธ์จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับการกระจายสัมพัทธ์จะมีค่า เท่าไหร่ ก็เริ่มเลยนะครับ สามสิบแปดจุดหนึ่ง ให้หาการกระจายสัมพัทธ์ตัวที่หนึ่งก็คือ C ข้อกอไก่ นะครับ ไปหาอะไรไปหา coefficient of range นะครับได้มาจาก x maximum ลบด้วย x minimum ส่วน x maximum บวกด้วย x minimum นะครับ x max ลบ x min x max บวก x min แทนค่าเลยครับมากสุดก็คือยี่สิบเอ็ด ลบด้วยเก้า ส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยไม่ใช่เก้า เก้าเป็นคำตอบนะครับไม่ใช่เก้า สิบสอง ส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด บวกกับ สิบสองมีค่าเป็นเก้าข้างล่างเก้าส่วนด้วยสามสิบสามมีค่าออกประมาณไม่น่าจะลงตัวนะครับมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ด ประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าคำตอบต้องน้อยกว่าหนึ่งนะครับถ้าใครได้มากกว่านี้คิดผิดนะครับ สัมสิทธิ์การกระจายหรือการกระจายสัมพัทธ์ การกระจายสัมพัทธ์คำตอบน้อยกว่าหนึ่งหมดเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยข้อที่หนึ่งนะครับต่อไปข้อขอไข่ C coefficient of quartile deviation นะครับ ได้มาจาก คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ส่วนด้วย คิว สาม บวกกับ คิว หนึ่ง นะครับคล้ายๆกันสูตรสองสูตรเป็นคู่แฝดกันเลยนะครับ แค่ เปลี่ยนจากค่ามากค่าน้อยเป็น คิว สาม กับ คิว หนึ่ง แค่นั้นเองนะครับเป็นคู่แฝดกันเลย จากตัวอย่างที่แล้วข้อสามสิบแปดนะครับ จากข้อสามสิบแปดเนี่ยเราจะได้ว่า อ่า ควอไทล์ที่สาม ควอไทล์ที่สามโอ้ไม่มือไม่แม่นเลยนะสักตัวนึง ไม่เท่ากัน ควอไทล์ที่สามได้มาจาก สิบแปดจุดเจ็ดห้า สิบแปดจุดเจ็ดห้า ลบ นะครับลบอะไร สิบสามจุดสองห้าเฮ้ย สิบสามจุดห้า ครับขออภัย สิบสามจุดห้า เรียนดูเอกสารของเราเองนะครับด้านล่างบวกกับ สิบสามจุดห้า นะครับดูดูเอกสารเราเองเนอะ แล้วก็อันนี้บวกกันลบกันก่อนนะครับเหลืออยู่ ห้าจุดสองห้า นะ ส่วนอันนี้บวกกันได้ห้า บวกกันได้สอง ใส่จุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เก้าสิบสอง สามสิบสองจุดสองห้าไม่ใช่เราตัดทอนนะครับเอาเครื่องเลขมากดเลยครับก็ได้โดยประมาณนะครับประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ประมาณนี้นะครับก็น้อยกว่าหนึ่งอีกเหมือนกัน นะครับ ต่อไป อะไรครับ สัมประสิทธิ์ ของพิสัยผ่าน สัมประสิทธิ์ส่วนเบนคอไทผ่านต่อไปสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ ต่อเลยนะครับ ข้อคอควายนะครับให้ไปหา C M D สัมประสิทธิ์ coefficient of mean deviation นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สองจุดหกเจ็ด นี่แหละนะครับหารด้วย x bar คือโอ้ยลืมเขียนสูตรเขียนสูตรก่อน นะครับเขียนสูตร ให้เห็นก่อนเดี๋ยวลืมเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยอ่าเป็น เอ็ม ดี ก็คือ mean deviation ส่วนด้วย x bar นะครับเป็น สองจุดหกเจ็ด ส่วนด้วย สิบหก ไม่คิดนะครับนะไม่คิดนะครูเครื่องทำเครื่องคิดเลขไว้รอแล้วได้เท่ากับ ประมาณประมาณ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก ประมาณนี้นะครับหนึ่งหกเจ็ดนะประมาณนี้นะครับ นะ มันหนึ่งหกหก หนึ่งหกหกนะปัดเป็นหนึ่งหกเจ็ด และข้องงู นะครับข้องู ซี วี coefficient of variation นะครับสัมประสิทธิ์การแปรผัน เนี่ยนะครับ coefficient of variation นี่นะครับ มีสูตรว่า s ส่วน x bar นะครับ ซึ่ง s ตอนนี้ของเรานะครับได้เป็นเก้า โอ้ลืมเขียนสูตรอีกแล้ว เศษ s ส่วน x bar s เป็นเก้า x bar เป็นสิบหกนะครับ s ส่วน x bar ก็ ตอบเท่ากับ ประมาณประมาณโอ้ไม่ประมาณอันนี้มันมันพอจะได้อยู่ แม่อืม ด้วยสี่ได้อยู่ได้ ศูนย์จุด หนึ่งแปดเจ็ดห้า เออ นี่ลอกมาเลย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ เนี่ยสังเกตดูนะครับคำตอบทุกคำตอบที่เราหามา ทุกคำตอบที่เราหามา จะมีค่าไม่เกินหนึ่งนะครับ จากที่จะทำนะครับ พวกค่ากลางสัมสิทธิ์ การกระจาย เออ การกระจายสมบูรณ์จะมีหน่วย แต่ การกระจายสัมพัทธ์ไม่มีหน่วยค่าว่าตัดทอนกันหมดแล้วเกลี้ยงเรียบร้อยนะครับ เสร็จ อ้าวไปดูต่อเลยข้อ สามสิบเก้า นะครับ ข้อ สามสิบเก้า โค้งความถี่สะสม ถ้ามันมีความถี่สะสมแสดงว่าพวกนี้เป็นข้อมูลได้เป็นแจกแจงความถี่มาแล้วนะครับ นะ มีค่าเป็น สี่ร้อย นั่นแสดงว่าข้อนี้นี่นะครับ n ของเราหรือจำนวนของข้อมูลมีค่าเป็น สี่ร้อย นะครับ n เป็น สี่ร้อย กำหนดให้สมการ f เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ log x ฐานสี่อ่า มันมันมองมันบังมันบัง สมการ f f ตัวนี้คือความถี่สะสมนะครับ ถามว่าจงหาส่วนเบี่ยงเบนคอไทายจงหาส่วนเบี่ยงเบนคอไทาย ดูคำว่าส่วนเบี่ยงเบนคอไทายคือคืออะไรคือ คิว ดี นะครับ โดยมีสูตร คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ส่วน สอง แต่สูตรในการหาตำแหน่งคอไทายที่สาม มันปากแห้งมันปากแห้ง คูณมาก สามส่วนสี่ คูณ n ไม่ต้องบวกหนึ่งนะครับ สี่ร้อย เป็นสะสมตัดกันได้มีค่าเป็น สามร้อย นักเรียนครับ ไอ้สามร้อยที่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราเรียกว่าค่า f ของสมการนี้ นะครับ เพราะนั้นเราไปหาคำตอบว่าเป็นยังไง แทนค่าเลยนะครับ จากสมการ f เปลี่ยนเป็น สามร้อย สามร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ log x ฐานสี่ นะครับ สามร้อย ต่อจากนั้นทำไงต่อ ต่อจากนั้นนี่นะ นี่เลยถามตัวเองสิว่า อะไร คูณหนึ่งร้อยได้สามร้อยเออว่าร้อยคูณอะไรได้สามร้อย ร้อยคูณสามนะครับ หรือย้ายสามไปหารนั่นแหละย้ายร้อยไปหารสามร้อยนะครับ ได้เป็นสามเท่ากับ log x ฐานสี่ การปลดจากเลขลอการิทึม นะครับ การปลดจากลอการิทึมแล้วส่งให้ไปเป็น exponential เนี่ยนะครับ นักเรียนมองครับ อันนี้เอามา log x ฐานสี่ ชีวิตนี้เกิดเป็นฐานครับ ชาติหน้าเกิดเป็นฐานเหมือนเดิม ชีวิตเป็นฐาน ชาติหน้าเป็นฐานเหมือนเดิม ปลดล็อกไป จึงได้ว่า x มีค่าเท่ากับสี่ ยกกำลังสาม ซึ่งสี่ยกกำลังสามมีค่าเป็นหกสิบสี่ เท่ากับ x นะครับ ซึ่ง x ตัวนี้แหละครับ เราจึงเรียกว่าคอไทที่สาม สำเร็จเสร็จสับจบ ในการหาคอไทที่สาม เราก็เลยเดินทางคล้ายๆกัน เส้นทางนี้คล้ายๆกัน ก็คือ คอไทที่หนึ่งนะครับนะไปดูคอไทที่หนึ่ง ก็สตาร์ทที่เออ ตำแหน่งคอไทที่หนึ่ง ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่เลยครับคอไทคูณ n คือ สี่ร้อย ไม่น่าถามนะครับ ตอบได้เลยครับว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คือใคร ก็คือ f นะครับ แต่ว่า f ตัวนี้เพื่อไปหาคอไทที่หนึ่งนะครับ ก็เอาไปแทนสมการ นะ ได้เป็นว่า ได้เป็นว่า f คือ หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ log x ฐานสี่ ร้อยคูณเลยได้ร้อยไม่น่าถามครับร้อยคูณหนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ log x ฐานสี่ ยิ่งง่ายกว่านั้น ง่ายอะไร อืม ง่ายอะไร เอา log a ฐาน a เป็นหนึ่งงั้น log อะไรฐานสี่เป็นหนึ่งก็ตอบเลยครับ ตอบสี่หรือเธอจะใช้เทคนิคเดิมเหมือนตัวอย่างฝั่งนี้ก็คือ ข้ามไปเลยนะครับ ชีวิตนี้เป็นฐานชาติหน้าขอเป็นฐานต่อ จึงตอบเป็นสี่ยกกำหนึ่งเท่ากับ x ซึ่งไอ้เจ้าสี่ตัวนี้นะครับ เราเรียกว่า เราเรียกครับว่า คอไทที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น นะครับ เราก็จะได้ว่า งั้น เราจะไปหาคอไทเอ้ยส่วนเบี่ยงเบนคอไท อะไรอ่าส่วนเบี่ยงเบนคอไทนะครับ ก็เป็น คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ส่วน สอง แทนค่านะครับครูกวนบางรูป ครูเลยต้องมองจอ นะครับ ก็เลยเป็น คิว สาม คือ หกสิบสี่ ลบ คิว หนึ่ง คือ สี่ ส่วน สอง ซึ่งมีค่าเป็น หกสิบ ได้เป็น สามสิบ มีหน่วยนะครับ มีหน่วยไหมครับ หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วย คะแนนนะครับ หน่วยเป็น คะแนน เขียนไม่ติด ล้นจอไปแล้ว อ้าว ตอบด้านล่างก็แล้วกันนะครับ เท่ากับ สามสิบ คะแนน เสร็จนะครับ ขออีกหนึ่งข้อนะ ขออีกหนึ่งข้อนะครับ นะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ ให้ให้ศึกษาแค่นี้นะครับ ขออีกหนึ่งข้อ ข้อ สี่สิบ นะครับ โชคดี อากาศหนาวนะครับ อากาศหนาว ข้อ สี่สิบ ข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งมีส่วนเบี่ยงเบนคอไทเป็น ยี่สิบ มีสัมสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนคอไทเฮ้ย จากข้อมูลเนี่ยมีข้อความสองข้อความที่ต้องพูดถึงนะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนคอไท นะครับ เอ๊ะทำไมมันล้นจังเลย อ่ะ ไปดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับที่ถามเมื่อกี้นะ มีอะไรบ้าง มีส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์กับสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์มี สอง อัน มี สอง อันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องแปลว่า งั้นเราก็แบ่งข้อมูลเราเป็น สอง กลุ่ม สอง ส่วน คือ คิว ดี ฝั่งนี้ล่ะ ซี คิว ดี เอาสูตรมา คิว ดี มีสูตร คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ส่วน สอง ฝั่งนี้ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ส่วนด้วย คิว สาม บวก คิว หนึ่ง นะครับ โจทย์ถามว่าจงหาเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า เราเรียนมาแล้วนะครับ ตำแหน่งสัมพัทธ์ของข้อมูล มีแต่คอไทล์แต่ถามว่าเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า มีค่าเท่าไหร่ จริงๆแล้วเรียนต้องตอบเลยนะครับว่ามีค่าเท่ากับคอไทล์ที่ สาม นะครับ นะ ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลย เปลี่ยนคอไทล์เป็นเปอร์เซนไทล์ยี่สิบห้า มาคูณนะครับ เปลี่ยนเดซายเป็นเปอร์เซนไทล์เอา สิบ ไปคูณนะครับ ต่อจากนั้นเติมสิครับ เติมอะไร เติมโจทย์ที่กำหนดให้นะ โจทย์กำหนดให้ว่าไง ส่วนเบนคอไทล์มีค่าเป็น สอง อ๋อ สอง ต่อจากนั้นไม่ต้องรอรีครับ โยนข้ามไปเลยครับ โยนใครเข้าไป โยน สอง ข้ามไปนะครับ จากหารขึ้นไปเป็นคูณ จึงได้ว่าคอไทล์ที่ สาม ลบคอไทล์ที่ หนึ่ง มีค่าเป็น สี่ คิดไว้ก่อน อะไรลบกันได้ สี่ คิดไว้ก่อนนะ คิดไว้ก่อน คิดไว้ก่อน ต่อไปฝั่งทางนี้ ส่วนเบี่ยงเบนสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์มีค่าเป็นเศษสองส่วนสามนะครับ เป็นเศษสองส่วนสาม ถ้าเรียนสังเกตดูนะครับ เรียนสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เออ เนี่ย ก็เขียนว่า คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีคำว่า คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง เออ อันเดียวกันนี่หว่า งั้นแทนค่าฝั่งนี้เลยครับ เป็น สี่ มีค่าเท่ากับ คิว สาม บวก คิว หนึ่ง เท่ากับเศษสองส่วนสาม ให้เรียนคิดปรับไปปรับมาแป๊บนึงครับ อ้าว ลองโยง ลองคิดในใจ คิดในใจ ปรับไปปรับมาจากซ้ายสู่ขวา อืม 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 ให้คิดแป๊บนึง จะได้ว่ายังไง จะได้ว่าอย่างไรเหรอ จะได้ว่า คิว สาม บวก คิว หนึ่ง นั้นมีค่าเป็นเท่าไหร่ เอาให้เวลาคิดก่อน จากตัวนี้นะครับ ปรับไปปรับมาให้เวลาคิดก่อนครับ ตอบหกนะครับ ตอบหกนะ ถูกไหมใครถูกไหมครับ ตอบหกนะครับ วิธีการเออเป็นหกอ่ะมาไง ก็เท่าสบายใจเนาะสองทำอะไรได้สี่ สองคูณสองเป็นสี่ งั้นสาม สามคูณสองตอบหกจบนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ไอ้ฝั่งหนึ่งบอกว่า อะไร อะไรลบกันได้สี่โอ้เยอะแยะ และเพิ่มเติมอีกเงื่อนไขหนึ่งถ้างงนะ แล้วมันบวกกันเป็นหกมีไหมอืมอืมมีไหมมีไหม ถ้าคิดไม่ออกแต่งตั้ง อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้เป็นสมการที่สอง ต่อจากนั้นนะครับ เราก็ดำเนินการเอาสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สอง บวกเลยนะครับ คิว สาม บวก คิว สาม ได้สองเท่าของ คิว สาม อันนี้หักล้างกันเป็นศูนย์ คิว หนึ่ง นะครับ ไม่ต้องเขียนมีค่าเป็นหกบวกสี่เป็นสิบ สองคูณอะไรได้สิบก็สองคูณห้า ห้า แล้วห้าบวกอะไรได้หกบวกหนึ่งเอาไหมเอาไหมห้าลบออกหนึ่งได้สี่ไหมได้ถูกครบเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าแล้วเปอร์เซนไทล์ที่ แล้วอ้าวโจทย์ถามนะครับ เปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบห้าควรเป็นเท่าไหร่ ก็อย่าลืมนะครับ เปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบห้าคือควอไทล์ที่สามจึงตอบห้าจบเสร็จเรียบร้อยนะครับห้าเฉยๆห้าซื่อๆเลยนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ จบเสร็จนะครับ วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ แต่อยากให้นักเรียนทุกคนดูแล้วก็รายงานนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะ ไม่มีการบ้านเดี๋ยวอ่าค่อยเจอกันนะครับ ในวันศุกร์สัปดาห์โอชีวันพฤหัสดีเนาะนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม